สบายดีทั้งลาว สวัสดีทั้งไทย สุผู้สุคน ทุกหม่องทุกบ่อนพี่น้อง ตอนนี้ก็บรรยากาศประมาณ 10 โมงกับ 11 นาทีพี่น้อง ไม่ใช่ 11 โมงกับ 10 นาทีพี่น้อง มันใกล้กันเลิกลง มื้อนี้ก็มืดๆ ครึ้มๆ พี่น้อง ฝนตกริน ฝนตกลอง ปลาลงห้วยลงฮ่อง นาตาลีกับแม่สิพากันไปยามต้อนยามหลีพี่น้อง ไปกันเลย พุ้นแม่ไปปะเลย วันพุธ วันที่ 11 พี่น้อง แม่นบ่วะ มีแต่เอ็ดเอ็ด เบิ่งมีลงหน้าลงหลัง ข้าวก็ออกฮวงแล้วพี่น้อง ใกล้จะได้กินข้าวเหมาแล้วพี่น้อง ย่างเลาะทุ่งเลาะทาง เฮีย หึ ปลาบ่
ปลาเต้น มันลอยเลย
มาก็เห็นปลา ฮวงบักใหญ่
ตาม
ไห่ใหญ่ตัวดำพี่น้อง เขียวจุนพูนเลย
สบายดี
ไปยามต้อนยามหลี
ไปยามต้อนยามหลีมื้อนี้นะ
ย่านปลาละเท่าไหร่ ปลาค่อพี่น้อง ปลาค่อ นั่นนั่นนั่น ปลาค่อ นั่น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  แต่กล้องยังซูมบ่ได้นะ โคโลมือตามเมาอยู่นั่นนั่นนั่น
เออ มันสิลงต้น เอาเสียมมาไว้อยู่ที่ อันรถมัน
พี่น้อง ธรรมชาติน้ำไหลอยู่ไฮ่อยู่นา น้อง ว่าจะมาขึ้นเทิงตู้พุ้นนะพุ้น อีกก็อีจังอันนั้น ออกมาแม่ ลงมา ตอนนี้ก็ฮอดห้วยฮอดฮ่องแล้วพี่น้อง ฮอดบ่อนยามต้อนยามหลีแล้วพี่น้อง บ่อนเคยไปเคยมากับคุณแม่แต่ก่อนหั่นแหละ น้ำห้วยก็แย่เข้ามา น้ำโขงก็แย่เข้าน้ำห้วยพี่น้อง น้ำโขงแย่เข้าน้ำห้วย สิเป็นน้ำแก่งท่วมไฮ่ท่วมนานะ คือว่าบกหลายๆ เนาะพี่น้อง เป็นหินใหญ่ คือสิมีงูใหญ่พี่น้อง อ้าโธ่ ยุงก็ย่างอยู่ก็ยังกัดยุงแหละเนาะ หาคุณแม่ก่อน น้ำไหลพี่น้อง คือพ่อตอนยังน้อยพี่น้องไปนั่งอาบอยู่นั่น บ่ได้ย้านหนาว บ่ได้ย้านหยังเลย บ่ได้ย้านมดย้านแมงกัด เฮาไปนั่งอาบตรงนี่ก็ม่วนๆ เพิ่นก็ยังน้อยนะ แต่ก็ได้ปลานำได้ ปลามันแล่นเข้ามา อ้าย เขียดโม่ชับตัวใหญ่เลย คุณแม่เพิ่นย่างไปเบิ่งสวน ว้า น้ำไหลแฮงเด้อพี่น้อง โอ้ ปลาถือปลาเต้น อ้าปลาปลา เต้นแซวๆอยู่บนนี้ พี่น้อง ให้ชิลงยามนะ อันคุณแม่ไวนาตาลียาม
นางน้อย <laughs> นางได้ปลาจนล้มพี่น้อง แก้พี่เด้อพี่เด้อแก้พี่เฮ้ยไปชันมาก่อน เออเอาคอยเด้อลบหัวเพียงหัวพุ่นเด้อฮะ โอ้ยนางลงยามต้นพี่น้องเฮ้ย กุงจุงกุงจุง คือผมมาแก้ต้นนี้เนาะสนมานี่
นี่ก็แม่บอก
เออเขาใส่รอบต้นน่ะย่อคืน
แม่
มานอยู่เนาะ
นั่งนะ
มานอยู่เนาะ
มา
เออหันเดี๋ยวประคอ
มา
เออกำลังไล่ได้ถือ แก้เฮ้ยคือ แก้รักคือ แก้ไม่เชื่อ
ได้อยู่ดีวะ
เออเอา น้อยฟ้านั่งหลูลงแหนงเด้อ ยามเป็นเนาะ
เย็นค่ะ
<laughs> น้ำผัดกินคักเนาะ
มันรู้
เอ๊ะเฮ็ดยังอะนะ
เออนี่เลยแม่
บ่แก้เอา
เขาแยกแค่บ่ได้
เฮ็ดเนี่ยใดวะ ไม่เขาถอดเอาบ่ซักลักถอน
เขาถอดเอา
ถอน อันเด้โอ้ยแม่น
จะได้ปะนี่นะเปิดบ่
เออเปิดแล้วก็เปิดแต่นี่แหละ โต๊ะนางก็ช้าเดียวมันลุ <laughs> มันลุเด้อวะ
เปิดโต๊ะเปิดในกล้องอะไร
เอออ่ะ กำลังคนเอาปลาพี่น้องเอ้าย่ำเพิ่น
กูดับปลา
ปลาขาวก็มี ปลาคาบไว้อีกบ่แน่นอนเนาะ นั่งพื้นฉันสิโทษพี่น้อง
นั่นคือ
นั่งมายาม
ตอนมาตกอันนี้
หมุนเบิด
เย็นนี่ก็ไม่เอานะ
เห็น โปรดลงใส่คักแน่เด้อ
ได้อยู่แล้วพี่น้อง
เออ
อันคือบัตรดีเลยเด้
ห้วย เขาจะมันรู้
ตรงอยู่บ่ คือสบายดีเลย เอาก็ได้
มันเชือกไหลหนี เออ เขาผูกหั่นแหละ
นี่เนาะ
เออ คักๆ ซะก่อนได้ยังไงล่ะ พระเลย เออ โอ้
ได้เลยพี่น้อง นี่เด้
เออ ปล่อยไว้หั่นแหละ บัดนี้สิมัดดอก โอ้ ได้หลาย ปลาขาวนางก็ได้หลาย
เห็นอยู่บ่
เห็นอยู่ ปลาขอปลาขาว ได้สิมัดดอก
บ่
เออ ก็สิบ่อยู่ ปะโลด
นี่ไงนะเจ้า นี่ไงนะ มาเก็บมือก่อน เนี่ยพี่น้อง ได้แล้ว ยามต้อน แต่ว่ายามมันออก เบิ่งให้ส่องก่อน นี่ไง นี่เด้ เด้ เบิ่ง มีแต่ปลาข่อกับปลาซิว ปลาขาว หมานอยู่พี่น้อง มันคือบ่ได้ใจเนาะ อ้าย ไหลไปแล้ว คุณแม่เป็นคนมัด ย่านนาตาลีมัดบ่อยู่ ลักมาในหลังเลย ต้อนหลีในนาเฮานี่แหละพี่น้อง ดู มันกำลังลง แม่รอบนะเยิง จะว่าเข้าแม่รอบนะ ซักอยู่ไกลนะแม่ มันจั่งอ่อน บ่ บ่ ซักอยู่พี้ได้แม่ แม่
นี่แหละ
อันนั้น ใส่หยังซั่นน่ะนะ ยึงดูหา เลิกแต่มันเลิก มันจั่งจะตก
มันบ่ขึ้นแล้ว เขาใส่ปลาขึ้น
โอ้
ปลาขึ้น
ใส่ปลาขึ้น
นี่
บ่มี มันสิเข้า มันยามมันลงมันสิขึ้น แม่น
นั่น ปลาค่อใหญ่กว่านี้นะ
แม่น เพิ่นกำลังเลือก
มาลงมาเล่นเนาะ
ปลาขาวนาก็มีเนาะแม่เนาะ
นี่เลยนะ
ปลาขาวนา
นี่เบิ่งเนาะ มันเป็นตาแซ่บแต่ว่าขาวมัน
แต่เพิ่นยามไปก่อนแล้ว
มาล้ำหลัง
ยามก่อนแล้วประมาณนั้นชั่วโมงหนึ่งเนาะแม่เนาะ เพิ่นขึ้นก่อนประมาณชั่วโมงหนึ่ง ประมาณนี้แหละ
เลือกแล้วก็ลงมา
ก็เลยลงมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง
ยาม
มายามให้เบิ่ง มีบ่กะปูแม่
ตัวเดียว
ฮะ ปลาค่อจักโต
โอ้ย หลาย
สองสามโต แม่ยังเบิ่งอยู่ปลาค่อนะแม่ จะกลับได้บ่ บักใหญ่
สาม
แม่
หก เจ็ด แปด เก้า 10 โต
10 โตบ่
เออ ส่ำกันเบิด ปลาขาวก็ว่า 10 ปลาซิวก็ว่าขวด
ปลา เออ อยู่ไฮ่อยู่นาพี่น้อง ยามต้อนยามลี
น่าจะรีบบ่ได้ได้เลย บ่ทันก็ลงมานะบุ๊กเนาะ
แม่น น้ำไหลคักๆ พี่น้อง เย็นเย็นเนาะแม่เนาะ เย็นตาดๆ เลย
ใช่แต่ว่า
ป้าเออ มาสิถ่ายเอาตัวนี้ก่อน
ปล่อยไปได้ยางมันลูก
เมื่ออะไรพี่น้องบัดนี้นะ คุณแม่เพิ่นย้านล้มคอยย่างระวังพาครูแล้วตกน้ำเด้อ เพิ่นจะถือเองเพิ่น ป้าพี่น้องมีแต่ป้าหน่อไม้ป้าตอก ทำสิกินพี่น้องแถวไร่แถวนานาตาลีเนี่ยอยู่ในกินบืดได้ป้าหน่อไม้หลาย หอม หอมน้ำเนาะพี่น้องเนาะเนาะแม่เนาะ หอมน้ำหอมมันหญ้ามันไหล ระวังพลาดเด้อแม่ ไปตกละมุนอันก้นขี้ทางแล้วแหละ อันนั้นสิเป็นน้ำห้วยพี่น้องน้ำคลองน้ำคลองกับน้ำห้วยยืงกันเข้ามาแย่กันเข้ามา เผลอๆก็ท่วมนาเลยคันมันขึ้นแฮง เพิ่นสิย่างไปเอาทาง เด้พี่น้องน้ำ อันนั้นเป็นน้ำโขงน้ำคลองแยงขึ้นมาแล้วก็อ่างๆเขานี่คันอ่างแห้งก็ท่วมนาเลยพี่น้อง อันนั้นเฮือเพิ่นเอามาล่อไว้หาอยู่หากิน ตูบเผาหัวเผาสวนในอันนั้นพู้น บรรยากาศโคตรคักพี่น้องเสียงน้ำไหลสู่เซลม่วนๆ หมุน88องศา90องศาไปเลย น้ำไหลไหลเย็น มีแต่แนวอยู่ในกินพี่น้องแถวน่ะเป็นป่าหน่อไม้เบิดได้ ป่าหน่อไม้ไผ่ป่า แนวอยู่แนวกินอยู่ไร่อยู่นาเฮา สมาชิกก็เพิ่นดีใจพี่น้องเลยมานำพวกหมาแล้วก็เต้นเดาะเต้นดองอยู่ เกิบเจ้าได้ไหม วางล่มเด้อ ขึ้นเทิงปัดมีหมอกมีควันพี่น้องบัดนี้ จังมันติดหน้ากล้อง กิ้งกือ ขึ้นมาข้างบนแล้ว เที่ยงเลยเด้บัดนี้นะ ปิดคลิปแล้วจนเที่ยงก็งูมายามต้อน คุณแม่เพิ่นสิไปซอกมึงกับปูในอัน ในลี่น้อย มีบ่ มีได้แม่ มี มาเอา ปลา โอ้ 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 หัวเพิ่นสิสาด ค่ะ มีเลยเนาะ เป็นปลาซิวตัวนี้นะ ปลาซิวน้อย แม่นบ่ จะมีกุ้งไหมตัวนี้นะ
จักบ่ บ่มีแล้วนะ เห็นนา มันปลาซิวน้อย
พอดีก้อยเด้เนี่ย
พอดีอร่อย นั่นน่ะ
น่ะ
เออ ได้คือกัน
พอดีก้อยจอกๆ กุ้งปลาค่อก็มี กุ้งน้อยก็มี ตกลงน้ำซะ อ่ะ มัดไว้ คุณแม่มัดไว้ ไปแล้วค่ะพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอบคุณคุณหลายๆ มื้อนี้พามายามต้อนยามหลี คุณแม่พามาพี่น้อง ยามไปก่อนเลยก็ประมาณชั่วโมงหนึ่ง เฮาก็มายามตื่มมันบางอีก ยามมันเน่า ยามมันหลุดพี่น้อง ถ้าว่าถืกอกถืกใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เด้อพี่น้อง ว่าคลิปหน้าย่านว่าถืกปลาค่อใหญ่กว่านี้ ย่านสิพามายามอีกพี่น้องต่อไป ลางเทื่อกะสิพาเข้าป่าหาเห็ด ย่านว่าพ้อหมู่เห็ดใหญ่นะพี่น้องเนาะ กดติดตามไว้เบิ่งเด้อพี่น้อง ไปแล้วสบายดี ขอบคุณหลายๆ เก็บผักขะแยงพี่น้อง ใส่หมกปลาซิว
ทั้งหมกทั้งก้อยมันนี่นะ